สวัสดีครับผมพ่อกับพญทัศน์อยู่ท่งอยู่นาครับ มื้อนี้ก็สิพามา เปลี่ยนถ่านรีโมทครับรถ อีซูซุดีแม็กไฮแลนเดอร์ปี 2008 ครับ พอดีมันกดระบบติดครับก็คือถ่านรีโมทกุญแจรถเฮาเนี่ยนะครับมันเหมือนกับกดแล้วมันคือบ่ติดครับ กดแล้วคือบ่ติด สิเปลี่ยนถ่านครับพี่น้องซื้อถ่านมาเปลี่ยน ไปเบิ่งไปชมกันเลยครับพี่น้อง ขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับเนาะ ถ่านนี่ก็ซื้อมาจากเซเว่นครับพี่น้องนี่ครับ ราคา45 บาท เครื่องมีมือกับบ่มีหยังหลายครับ ไขควงแบนอันหนึ่งนี่แหละครับ เปลี่ยนเขาก็เอากุญแจขึ้นมาครับมันจะมีกุญแจสังเกตมันจะมีร่องครับ ร่องนี่ครับใส่ ไขควงนี่ครับ งัดเข้าไปครับ งัดให้มันอาครับ ครับมันก็สิ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ ขั้นตอนในการแกะออกมา ตัวนี้ก็แกะออกมาเลยครับ ถ่านมันจะอยู่น้ำตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เอาออกมาแล้ววันนี้ก็มันจะมีหมองนี้ครับนี่ ใส่ปากแบนนี่ครับงัด ก็สิอ้าออกครับเพื่อที่สิเอาถ่าน นี่ครับหลุดออกมาแล้วครับง่ายๆครับพี่น้อง ตอนนี้ เราก็เอาเปลี่ยนถ่านเอาถ่านตัวใหม่ที่เราซื้อมานี่ครับพี่น้อง ราคา45 บาทซื้อมาจากเซเว่น ในเซเว่นทั่วไปครับในห้างค้า ทำการเปลี่ยน แบบง่ายๆครับพี่น้องบ่ได้ยากครับเปลี่ยนถ่านเอง เปลี่ยนถ่านรีโมทด้วยตนเอง เอาไม้เหล็กบวกมันง่ายขึ้นมาเด้อพี่น้องทั้งบวก ใส่เข้าไปครับ ขั้นตอนนี้เราก็ เอาฝามาปิดคืนครับนี่ฝา ครับแค่นี้แหละครับ ปิดแล้วก็คือเป็นการใส่ถ่านแล้ว เราก็เอาลง ร่องกลับคืนเหมือนเดิมครับ วางลงไปเลยครับ วางลงไป แค่นี้แหละครับแล้วก็เอาฝามาปิด ขั้นตอนง่ายๆครับ ราคา45 บาท เปลี่ยนเฮ็ดเองได้ครับบ่ต้องไปหาช่างครับ นี่ครับ ก็เฮาก็กดเบิ่งมานี่ครับ นี่ครับ ไฟขึ้นสีแดงคือใส่ได้แล้วครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ เปลี่ยนถ่านรีโมทด้วยตัวเอง ในราคาแค่45 บาทครับ เปลี่ยนง่ายๆครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ เครื่องมือก็มีส่ำนี่แหละครับบ่มีหยังหลายครับ กับถ่านนี่ครับ นี่คือถ่านเก่า ขอบคุณครับผม เปลี่ยนถ่านแล้วครับพี่น้องนี่ ราคา45 บาท ซื้อมาจากเซเว่นเนาะ ก็มาทดลองใส่เบิ่งครับ เฮาเปลี่ยนเองราคาบ่แพงครับพี่น้อง อันนี้คือล็อกครับ กระพริบครั้งหนึ่ง กระพริบสองครั้งคือปลดล็อกครับ ก็ส่ำนี่นะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองโดยเฮาเอง เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง ราคาแค่45 บาท เปลี่ยนถ่านรีโมทด้วยตนเอง แบบง่ายๆครับ